หัวหน้าเอางานผมไปเสนอลูกค้าได้ยังไง
ก็จะเป็นหัวหน้าไงจะทำอะไรก็ได้
คอยดูนะ ผมจะทำงานของผมให้ดีหัวหน้ารอดูความสำเร็จของผมเถอะ
อืมอร่อยนะร้านเนี้ยขอบใจนะเว้ยที่พามาเลี้ยง
แต่วันหลังหัวหน้าต้องเลี้ยงผมนะ
<laughs> ได้อยู่แล้ว
พูดแล้วนะ
เออ
เฮ้ย ดูดิหัวหน้า วันนี้ผมได้กินกาแฟฟรีตั้งแก้วหนึ่งไง
เฮ้ยกันตังใครก็ไม่รู้ไปของเขามาได้ไงอ่ะนี่อาจจะเป็น100 บาทสุดท้ายของเขาก็ได้นะเว้ยเอาไปคืนก็ทำแบบนี้ทุเรศว่ะ
แล้วจะให้ไปคืนใครที่ไหนเขาวะ ดูดิด่าแล้วเสียหมาเลยเนี่ย หัวหน้าเอางานผมไปเสนอลูกค้าได้ยังไง
ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะกันก็จะเป็นหัวหน้าไงจะทำอะไรก็ได้
แบบนี้ค่าคอมของผมหัวหน้าก็เอาไปด้วยเหรอ
<laughs> ใครเสนองานมันก็ควรจะเป็นของคนนั้น
ผมจะไปบอกคุณเค ว่าหัวหน้าขโมยงานผม
เหรอ ก็ลองดูแต่อย่าลืมนะกันว่าแกเพิ่งมาทำงานได้ไม่นานส่วนฉันน่ะก็เป็นหัวหน้ามาหลายปีละ <laughs> ดูซิว่าใครจะมีภาษีดีกว่ากันนี่กันแกอยากจะหยวนหยวนตามน้ำไปหรืออยากจะตกงาน
พี่กรณ์ นี่พี่ไม่สมควรเป็นหัวหน้าคนเลยนะ
จะด่ายังไงก็ได้วันนี้อารมณ์ดีได้ค่าคอมมาเป็นแสน <laughs> เรื่องแค่นี้ฉันไม่เก็บมาเป็นอารมณ์หรอก
ตอนกลางวัน พี่เพิ่งด่าผมที่ผมเก็บเงินได้100 บาท แต่ตอนนี้พี่มาขโมยงานผมแล้วได้ค่าคอมเป็นแสนทำไมไม่ด่าตัวเองบ้าง
พอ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 หยุดเลยกัน ไปออกไปได้ละจะทำงาน <sighs> คนฉลาดก็ทำกันแบบนี้น้อง เรียนรู้ไว้
เสร็จสักที masterpiece ของฉัน เออกัน เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ถ้ามีใครโทรมาก็ฝากบอกด้วยนะ
ฮัลโหลครับ ฝนไม่อยู่ครับ มีอะไรฝากผมไม่ได้ คุณฟ้าเหรอครับ เรื่องงาน อ๋อ ได้ครับได้ครับยังไงเดี๋ยวผมจะบอกฝนให้ครับ ครับ การนี้นี่เอง
โอ้ย โหนี่ขยันถึงขนาดหอบงานกลับไปทำที่บ้านเลยเหรอวะกัน
คอยดูนะ ผมจะทำงานของผมให้ดี แล้วอย่าหวัง ว่าจะมาขโมยงานผมได้อีก หัวหน้ารอดูความสำเร็จของผมเถอะ
เออ <laughs> สู้ๆนะน้อง
ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าฉันขอเวลา2 วันนะคะ พอดีว่าฉันต้องปรึกษากับฝ่ายกฎหมายก่อนค่ะ
ไม่มีปัญหาครับแต่ว่า คุณฟ้าให้คำมั่นสัญญากับผมอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
เรื่องอะไรคะ
คือถ้าคุณฟ้าจะเซ็นสัญญา คุณฟ้าต้องเซ็นสัญญากับผมเท่านั้นครับ คือ ผมเพิ่งโดนแย่งงานไปนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นไอเดียงานของผม ผมก็เลยกลัวว่า จะเสียงานไปอีก ต้องขอโทษคุณฟ้าด้วยนะครับ ที่ผมเล่าเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคุณให้ฟัง
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจทุกอย่างค่ะ
ครับ
คุณฟ้า คุณฟ้าใช่ไหมคะ คะ คุณฟ้าดีใจจังเลยค่ะที่ได้เจอคุณฟ้าคุณฟ้าเห็นงานที่ฝนส่งไปให้หรือยังคะ
ใช่โครงการที่ต่างจังหวัดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะถ้าคุณฟ้าเซ็นมันจะเป็นผลงานชิ้นแรกของฝนเลยนะคะฝนจะเอาไปอวดแม่ค่ะ ฝนต้องไปแล้วนะคะยังไงฝนจะรอคำตอบนะคะคุณฟ้าขอบคุณค่ะ
คือ ผมเพิ่งโดนแย่งงานไปนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นไอเดียงานของผม ผมก็เลยกลัวว่า จะเสียงานไปอีก
คุณการคะ ฉันตกลงเซ็นสัญญากับคุณค่ะเดี๋ยวคุณรีบเอาใบสัญญามาให้ฉันได้เลยนะคะ ค่ะ
มีอะไรเหรอคะหัวหน้า
เรื่องงานว่าไง ตามงานบ้างวะเนี่ย
กำลังรอคุณฟ้าเรียกไปเซ็นสัญญาค่ะ
นี่คือเอกสารสัญญาจากลูกค้ารายใหม่ของผมครับ
เฮ้ย คุณฟ้าเหรอวะ
ใช่ครับ คุณฟ้าเรียกผมไปเซ็นสัญญาเองเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ยักก็รู้ว่านายตามงานนี้อยู่ด้วย แล้วก็เป็นงานต่างจังหวัดซะด้วยเนี่ย แต่ว่า งานนี้มันคุ้นๆอยู่นะ
นี่มันงานฝนนี่คะ กันแกแย่งลูกค้าฉันเหรอ
เฮ้ยอย่ามามั่วนะฝน ในสัญญาเนี่ยลูกค้าเขาก็เซ็นกับฉันนั่นก็แปลว่าลูกค้าคนนี้เป็นของฉัน ค่าคอมก็ต้องเป็นของฉัน ใช่ไหมครับหัวหน้า
หัวหน้าคะการแย่งลูกค้าหัวหน้าต้องจัดการนะคะ
ผมไม่รู้ พวกคุณไปคุยกันเอาเอง ผมมันยังไงก็ได้ เพราะมันเป็นผลงานของบริษัทอยู่แล้ว
ที่นี่เขาทำงานกันอย่างนี้เหรอหัวหน้าก็รู้ว่าฝนทุ่มเทขนาดไหนอะพูดแบบนี้ได้ไงอะ
อ้าว คุณฝน อย่ามาลามปามแบบนี้นะ ไปออกไปได้แล้ว
ได้ค่ะ ในเมื่อที่นี่มันเฮงซวยฝนก็ไม่อยากอยู่แล้วฝนขอลาออก
เฮ้ยกัน ไหนแกบอกว่าไม่ชอบให้คนอื่นมาขโมยงานไง แล้วแกทำแบบนี้ทำไมวะ
ผมก็ เรียนรู้มาจากหัวหน้าไงครับ
คุณฝน เป็นอะไรคะ เกิดอะไรขึ้น
คุณฟ้า ทำไมคุณฟ้าไปเซ็นสัญญากับกันล่ะคะทำไมไม่เซ็นสัญญากับฝนงานนั้นมันเป็นของฝนนะคะทำไมคุณฟ้าไม่เซ็นกับฝนน่ะ
อ้าว แต่ว่าคุณกันบอกว่างานนั้นเป็นของคุณกันนะคะ
เหรอคะ ช่างมันเถอะค่ะ ฝนลาออกแล้ว
อะไรนะคะ คุณกัน คุณมาพอดีเลยค่ะ ฉันจะเปลี่ยนคนดูแลงานฉันนะคะ จากคุณกันเป็นคุณฝน
อะไรนะครับ
งานนี้ฉันดีลกับคุณฝนไว้ตั้งแต่ต้น แต่คุณมาโกหกฉันว่าเป็นงานของคุณ จนทำให้คุณฝนต้องลาออก คุณไม่ละอายแก่ใจบ้างเหรอคะ
ไม่ได้นะครับ เซ็นสัญญาไปแล้วยังไงก็ต้องเป็นไปตามนั้น
งั้นฉันก็คงต้องขอยกเลิกค่ะ
อ้าวคุณฟ้าผิดสัญญาแบบนี้ต้องจ่ายเงินเองนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปแจ้งความว่าฉันโดนคนที่บริษัทเนี้ยหลอกให้เซ็นสัญญา ตำรวจจะได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดว่าคุณกันเป็นคนขโมยผลงานของคุณฝน งานเนี้ยเรื่องใหญ่แน่ค่ะ
ที่ไอหัวหน้ากรขโมยงานผมทำไมไม่มีใครออกมาปกป้องผมบ้างอะแบบนี้ผมไม่ยอมแน่
ได้ยินฉันแบบนี้แล้วก็ดี ผมจะได้ไล่พวกคุณทั้งสองคนทั้งคู่ ส่วนคุณฝน กลับมาทำงานนะครับ
ค่ะ
คุณเคคะ คุณตัดสินใจได้เด็ดขาดมากค่ะ
คุณกรณ์
ฮะ
คุณนี่เป็นหัวหน้าซะเปล่านะแต่กลับโกงลูกน้องใช้ไม่ได้ ส่วนคุณการ คุณบอกว่าคุณไม่ชอบคนที่ไม่ซื่อสัตย์ แต่คุณก็ยังทำตัวซะเอง คุณทั้งสองคนนี่เลวทั้งคู่เลยนะครับ เชิญไปทำงานที่อื่นเถอะ เพราะที่นี่ไม่ต้อนรับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ มันสอนนิสัยของการคดโกง เชิญครับ คุณกรณ์
อ่าฮะ
ไม่ชอบอะไรก็อย่าทำแบบนั้นกับคนอื่น ไม่งั้นคุณเองก็จะกลายเป็นคนเลว ไม่ต่างจากคนเลวที่คุณรังเกียจ
สู้ๆนะน้อง ถ้าคุณฟ้าจะยกเลิกสัญญาแบบเนี้ย
ดีนะมีเวลา สลา